มีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาเยี่ยมบ้าน แต่ในเมื่อ holiday หมดก็ต้องกลับค่ะ ที่โน่นก็บ้านที่นี่ก็บ้าน ห่วงหน้าพะวงหลัง คิดว่ามาดามหลายๆท่านก็คงจะรู้สึกเหมือนกันค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะอยู่เมืองไทยสักสองสามปี เพื่อดูแลแม่ แต่ว่าสถานการณ์ชีวิตเปลี่ยนแปลง ก็เลยต้องกลับไปทำงานต่อ เวลาที่ต้องจากครอบครัวไปไกล ก็ได้แต่หวังนะคะว่ากลับมาคราวหน้าจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีก ดูแลตัวเองนะคะ คนทางนี้ เครื่องบินกำลังจะขึ้น อากาศที่เมืองไทยณตอนนี้นะคะ บวก สามสิบสอง องศา ซึ่งออมก็ได้ที่นั่งริมหน้าต่างพอดีนะคะ ก็เลยมีโอกาสถ่ายตอนที่เครื่องขึ้นให้ชมค่ะ ที่นั่งริมหน้าต่างตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าจะร้อนๆหน่อยค่ะ เพราะว่าแดดส่องมาเต็มๆเลยค่ะ ประสบการณ์นั่งเครื่องบินเมื่อตอนที่อ้อมมาฟินแลนด์ครั้งแรกนะคะ ตอนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ อ้อมก็บินมาที่ประเทศฟินแลนด์กับคนรู้จัก และที่นั่งเราก็นั่งไกลกันหน่อย ตอนนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษของอ้อมก็ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ ฟังเขาไม่ค่อยจะออกจริงๆ นั่งเครื่องมาประเทศฟินแลนด์มาก่อนก็ เก้า ชั่วโมงนะคะ อ้อมก็นั่งเงียบเลยค่ะทุกคน ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย ไม่กล้าถามอะไรใคร กลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาถามยาวเนี่ย ตัวเองจะฟังไม่ออก ไม่กล้าแม้ที่จะเข้าห้องน้ำค่ะ กลัวว่าจะเปิดปิดประตูไม่เป็น แต่อ้อมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองโง่หรอกค่ะ เพียงแค่อ้อมไม่รู้ เพราะว่าเรียนน้อย และก็ไม่มีประสบการณ์ เคยคิดและก็ให้กำลังใจตัวเอง ว่าอยากเรียนสูงๆ หากมีโอกาส ไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าจะได้มานั่งเครื่องบิน แล้วบินมาต่างประเทศ เห็นแต่คุณน้าข้างบ้านมีผัวฝรั่ง ก็เลยอยากมีกับเขา โชคชะตาก็ชักนำ พามาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ ดินแดนขั้วโลกเหนือ เป็นดินแดนที่มีพระอาทิตย์เที่ยงคืน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย ไม่เคยเห็นเลยค่ะ ออมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ มาครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาปี สองพันหนึ่ง ค่ะ มาถึงก็เห็นหิมะขาวจั๊วเลยค่ะทุกคนช่วงนั้น ต้นไม้ก็ไม่มีใบไม้เลยสักใบ งงจริงๆว่าฝรั่งเขากินอะไรกัน ความรู้รอบตัวของอ้อมไม่ค่อยมีนะคะ นี่คือความจริง และความจนก็น่ากลัวค่ะ จึงต้องดิ้นรนมาไกลถึงฟินแลนด์ ณ ตอนนี้นะคะ เครื่องก็เริ่มลงจอดแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ข้างนอกเนี่ยหิมะขาวโพลนไปหมด ล้อของเครื่องบินก็ค่อยๆแตะพื้นดินอย่างช้าๆ ออกจากประเทศไทยก็เวลาประมาณ สิบโมงกว่า พอมาถึงประเทศฟินแลนด์ก็เวลาประมาณทุ่มกว่าค่ะทุกคน เนื่องจากเครื่องบิน delay ก็เลยใช้เวลานานหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ถึงที่หมายโดยปลอดภัยก็พอ ตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านเกิดสงครามขึ้น ก็มีผลต่อระยะเวลาการบินเช่นกันค่ะ นั่งเครื่องนานกว่าเดิม หลังขดหลังแข็งกันเลยทีเดียว วันนี้บนเครื่องก็มีแกงเผ็ดเนื้อกับข้าวมาเสิร์ฟค่ะ แล้วก็อาหารว่างก็เป็นผัดไทย นี่แหละค่ะทุกคนสภาพที่ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ ออกมาจากสนามบินนะคะ ก็มารอรถมินิบัส เพื่อจะไปที่ที่จอดรถนะคะ อ้อมก็จอดรถเอาไว้ที่ที่จอดรถของสนามบินค่ะทุกคน ค่าจอดรถก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ แล้วก็เขามีรถรับส่งจากสนามบินนะคะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ พอมาถึงนะคะ ก็เห็นว่าเนี่ยคือสภาพรถของอ้อมที่จอดเอาไว้สามอาทิตย์ค่ะ หิมะเกาะรถอย่างหนาเลยค่ะ ต้องสตาร์ทรถก่อน เพื่อให้ข้างในอุ่น แล้วก็หิมะที่เกาะกระจก เขาก็จะละลายเร็วค่ะ สามีก็ไล่ให้ไปนั่งในรถนะคะ เพราะว่าข้างนอกหนาวมาก พอขูดหิมะเสร็จ เราก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะทุกคน ถนนลื่นนะคะ แต่ก็ถึงบ้านโดยปลอดภัยค่ะ